ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ นี่เป็นสถานี รถไฟนะครับผม เราก็มาถ่าย คิวรถไฟที่นี่กันนะครับผม ส่วนเรื่อง ที่จะมีการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานั้นก็คือยังไม่จบนะฮะ ล่าสุดนะฮะเห็นว่าจะมีการ ยื่นเสนอกับ ยูเนสโกอีกครั้งนะครับผม ก็คาดว่า มิถุนายนกรกฎานี้น่าจะทราบผลแล้วล่ะว่าจะผ่านไหมนะฮะ ถ้าไม่ผ่านก็ จะสร้างทางผ่านนะครับผม ข้ามทางอ่า ข้ามอยุธยาไปเลยนะฮะ จะไม่มีสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านรอบนี้ อ่าขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งนะครับผม กรุงเทพตะพานหิน ขบวนสองหนึ่งหนึ่งนะครับผมออกจากอยุธยา สี่ห้าสองแปดนะครับผม จี อี เอ ทำขบวน
ยา
ก็มีรถบำรุงทางด้วยนะครับผม
เวลาสิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลขหนึ่ง
รถเกลี่ยหิน รถอัดหินนะฮะ เคเอสพี สองพันหนึ่ง นะครับผม
ท่านผู้โดยสารท่านใด
ก็รถชุดนี้เป็นรถ
ขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋ว
บำรุงทางอัดหินนะครับผมเป็นงานซ่อมบำรุง
นอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้วจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีกขบวนรถด่วนพิเศษ
ก็จะมีอันนี้จะเป็นรถ อัดหินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกลี่ยหินด้วย
รถด่วน รถเร็วท่านละสองร้อยห้าสิบบาทและสำหรับขบวนรถอื่นๆท่านละหนึ่งร้อยบาท
เพราะว่าด้านหน้ามีที่เกลี่ยเห็นไหมฮะ
ขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าต้นทางจากสถานี
หนึ่งศูนย์เก้านะฮะจะเข้าจอดที่อยุธยานะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี เชียงใหม่ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ Attention please.
อ่าเจ้าหน้าที่ลั่นระฆังแล้วนะครับผมจะมี
The arriving train is the
ขบวนรถเข้านะ
rapid train number one. เลขที่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี เชียงใหม่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
บ้านหมี่บ้านตาปีนครสวรรค์ชุมแสงบางมุนาคสะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศรีละอา เด่นชัยลำปางลำพูนปราการเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารกับรถที่เรียบร้อยแล้วเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้สถานที่หนึ่งจุดหน้าสถานีครับ
ก็ประกาศเมื่อกี้เป็นประกาศขบวนที่จอดนะครับผมสถานีนั้นๆนะฮะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธ
นะครับผมหนึ่งศูนย์เก้า
ที่หนึ่งจุดหน้าสถานีรถ เร็วเที่ยวขึ้นสายขบวน หนึ่งศูนย์เก้าต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ลพบุรีพิษณุโลกปราณีเชียงใหม่นะครับขบวนนี้ก็เที่ยวจุฬาที่หนึ่งครับอย่าเดินตัดหน้าคนรถอย่างกระชั้นชิดนะครับเรามาตลาดจากรถก็เที่ยวด้วยครับ
ก็เที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ ได้เป็นรถจากอุลตร้าแมนนะครับผม ก็ได้เป็นหมายเลขห้าสองสี่ห้านะครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้รถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
หนึ่งศูนย์เก้านะครับผมหนึ่งศูนย์เก้า
ให้ถูกต้องครบถ้วนรถที่จุฬาที่หนึ่งจะหน้าสถานีรถ เร็วเที่ยวขึ้นสายขบวนหนึ่งศูนย์เก้าต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ลพบุรีพิษณุโลกสถานี เชียงใหม่นะครับขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วลงสถานี ชุมทางบ้านภาชีท่าเรือบ้านหมอลพบุรีเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
โปรดอย่ามอบให้บุคคลแปลกหน้าจัดการ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น
ห้าสองสี่ห้านะครับผม
ขบวนรถ อาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
อ่ารถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับผมออกจากสถานีรถไฟอยุธยานะฮะสถานีต่อไปชุมทางบ้านภาชีนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้สายเหนือเชียงใหม่นะฮะได้รถจักรรุ่นใหม่ทั้งสามขบวนเลยนะฮะทั้งสามขบวนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขบวนเก้าสิบสามนะฮะแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยส่วนห้าหนึ่งนะครับผมอ๋อก็มีนะฮะรถนอนแอร์ไปสองคันนะครับผมนอนชั้นนอนชั้นสองนะฮะ
ขบวนรถด่วนเลขที่เจ็ดหกต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number seven six from.
ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สองขอบคุณค่ะ
อ่ารถด่วนเจ็ดหกเที่ยวขาล่องเข้ากรุงเทพนะฮะ หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์
Attention please. The arriving train is the express train number seven six from.
มาแล้วครับผมรถด่วนเจ็ดหกนะฮะหนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์
ที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้ขับรถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนเมื่อพิจารณาที่สองรางดาวรถด่วนกลางเที่ยวล่องสายตะวันออกในขบวนเจ็ดหกต้นทางหนองคายไปหากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและลงสถานี
เจ็ดหกนะครับผมหนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์มาเวลานี้ก็แน่นอนว่ากลายเป็นรถกระป๋องเลยนะฮะรถด่วนรถด่วนกระป๋องนะครับตู้ที่สามเนี่ยเป็นจะเป็นตู้แอร์นะฮะอ่าถ้าไม่มีตั๋วนี่ขึ้นไม่ได้นะครับผมก็อยู่ในชั้นรถด่วนนะฮะอัตราพิเศษอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับผมเข้ากรุงเทพแต่แล้วนะครับเจ็ดหก
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ สองศูนย์เจ็ด ซึ่งเดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ขบวนรถจะถึงสถานีอยุธยาเวลา
ขบวนที่กำลังจะเข้าอยุธยานะครับผม ก็เป็นรถธรรมดา สองศูนย์เจ็ด นะฮะ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกานะฮะ ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผม ก็วันนี้ร้อนนะฮะ แต่ก็ไม่ร้อนกว่าวันก่อนๆนะฮะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังพอมีร่มมีอะไรบ้างมาแล้วจ้ะครับผม รถจักรเป็นอัลสตอมนะฮะ
การจราที่หนึ่งจุดห้าสถานีนะครับเป็นเวลาได้การรถที่จราที่หนึ่งจุดห้าสถานีรถธรรมดาเทียบขึ้นสถานีขบวนสองศูนย์เจ็ดต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงตลอดปากสถานีลพบุรีนะครับทุกคนก็เทียบจราที่หนึ่งครับจะเดินตามหน้ารถจากกระชั้นชิดนะครับตามมาจราเดี๋ยวรถก็เทียบด้วยครับที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาที่รถที่สถานีอยุธยาจะขอสิ่งของและจะรับของท่านที่ความเป็นตัวนี้เป็นที่หนึ่งที่สถานีรถ
โดยสารธรรมดาเลขที่ สองศูนย์เจ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ผู้จอดเทียบโปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยาเป็นขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง
สองศูนย์เจ็ด
ต้นทาง
นะครับผม
เชียงไทยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
Attention please. The arriving train is arriving train number one, two, nine, six, two,
เดี๋ยวไปเจอที่สองรางการนะครับปัจจุบันด้วยนะครับจะมีรถที่จราที่สองรางการนะครับจะเดินตัดหน้าคนรถอย่างกระชั้นชิดนะครับตามมาจราจากรถกระเทียมครับ ที่จราที่สองรางการรถเร็วที่รถขบวนหนึ่งหนึ่งสองต้นทาง